สรุปผลการแข่งขันศึกมวยไทยเจ็ดสีวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่เป็นเพียงคลิปสรุปผลมวยเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ไฮไลท์แต่อย่างใด ใครอยากจะดูไฮไลท์ไปดูลิขสิทธิ์แท้ได้ทาง บ็อกกะบู ดอท ทีวี ครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยครับ คู่ที่หนึ่ง อีสานเจอกับใต้ครับ แดงเพชรวิเศษครับ น้ำเงินเพชรวิชัย เพชรวิชัยมวยรูปร่างสูงยาวจากจังหวัดนครศรีครับ ส่วนเพชรวิเศษสั้นกว่าครับ มวยจากจังหวัดมหาสารคาม ฝ่ายแดงมีหมัดมีเตะขาเจาะยางครับ ส่วนน้ำเงินเองก็ค่อยๆพยายามจับคอตีเข่า บรรยากาศแย่งกันต่อน้ำเงิน สองหนึ่ง ครับในช่วงต้นๆ หมดสี่ยกราคาพุ่งครับ เข้าตัวถูกออกตัวได้ครับ มวยพักยกครับ มวยพักยกระบบคอมพิวเตอร์ at เอ็กซ์ สองแปดห้า นะครับ มวยพักยกราคาสนามครับ เปิดครบ ห้า ยกครับเพื่อนๆ กดเพิ่มเพื่อนในไลน์เข้าไปดูก่อนครับ at เอ็กซ์ สองแปดห้า หลังจากต่อแพงๆแล้วนะครับ ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับท่านต่อครับ ครบยกกรรมการรวบรวมคะแนน เป็นทางเพชรวิชัยฝ่ายน้ำเงินครับ ชนะไป คู่สอง ชิงแชมป์รุ่นมินิฟลายเวทเจ็ดสี หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ครับ ฝ่ายแดงเพชรฤทธิ์นกเขากมสิบเอ็ดของนาเบี้ยวลูกมะขามหวานนะครับ เจอกับทางแก้วนาคาอบจนครพนม เรทเปิดแดงต่อ เจ็ดสี่ หมด สาม ยกนะครับ ราคาอยู่แดง สี่หนึ่ง โดยรูปเกมเป็นทางฝ่ายแดงเดินเข้าหาพยายามตีเข่า ส่วนน้ำเงินเองก็มีวงนอกพร้อมตีนขวาที่รอดักเตะอยู่ครับ ดีคนละแบบครับ วงในแดงวงนอกน้ำเงิน จุดเปลี่ยนมวยคู่นี้นะครับอยู่ที่ยกสี่แก้วนาคาเลือกสู้เข่าครับ แต่มันคือทางเลือกที่ผิด แดงยิ่งตียิ่งเห็นนะครับ ฝ่ายน้ำเงินเองกว่าจะรู้ตัวก็สายเกินแก้หมดสี่ยกแดงต่อแพงแล้วครับ จบการแข่งขันนะครับ เป็นทางฝ่ายแดงครับ เพชรฤทธิ์นกเขากมสิบเอ็ด ชนะแล้วก็เป็นแชมป์รุ่นมินิฟลายเวทเจ็ดสีไป คู่ที่สามครับ ทองพูนสจเล็กเมืองนนท์เจอกับทางฤทธิ์นาคาอบจนครพนมเรทเปิดนะครับเสมอฤทธิ์นาคาครับมวยคู่นี้แลกอาวุธกันสนุกครับวงในจับกันก็ตีวงนอกชิงจังหวะกันก็เอาครับหมดสามยกราคาเสมอเงิน ห้าสี่ รองครับถือว่าคู่ขี้สูสีมวยคู่นี้เป็นเกมที่สนุกนะครับยกที่สี่เปิดมาก็ใส่กันหนักๆทองพูนเริ่มเร่งขึ้นไปครับมาอีกชุดก็มีจังหวะที่ดักเตะแล้วก็เข้าไปตีเข่ารัวๆช่วงปลายยกครับยกนี้สำหรับทองพูนหมดสี่ยกทองพูนต่อ สองหนึ่ง ครับพูดถึงยกห้าก็ถือว่าเป็นเกมชิงดำนะครับแต่ว่าทองพูนโดนแข้งไปก่อนหลายดอกในช่วงต้นครับถ้าจะว่าพลาดถือว่าพลาดยกห้าก็ได้นะครับครบยกครับกรรมการรวบรวมคะแนนชูมือให้กับฤทธิ์นาคาชนะคะแนนไปครับคู่เอกนำรายการวันนี้เพชรดำเจอกับแป๋งครับเรทเปิดเพชรดำต่อ สองหนึ่ง ยกที่สองเพชรดำเจอหมัดชุดของแป๋งไปนะครับแต่ว่าอยู่ได้ครับก็ถือว่าลุ้นระทึกอยู่ครับจังหวะนั้นราคาข้ามเอาน้ำเงินต่อ เจ็ดสี่ เกมหลังจากนั้นเป็นทางเพชรดำเดินบวกครับแป๋งเองก็มีหมัดมีแข้งคอยต้านไว้เพชรดำเดินต่อยหมัดเตะขาโดนเหมือนกันครับต่างคนต่างโดนแป๋งเองก็มีตำหนิที่ขานะครับหมดยกสามราคาพลิกอีกรอบครับเอาแดงต่อ สองหนึ่ง ได้คนละยกครับน้ำเงินได้ยกสองแดงได้ยกสามหมดสี่ยกนะครับราคาอยู่แดง สิบห้าหนึ่ง ครับถือว่าออกตัวหวานเจี๊ยบครับแบบนี้ยกสุดท้ายยกที่ห้าตั้งแดงต่อ สี่หนึ่ง ไหลมาเสมอแดงนะครับรูปเกมก็ชิงจังหวะกันออกครับแป๋งได้เตะล้มไปหนึ่งดอกในช่วงต้นยกก่อนทั้งคู่ก็เต้นพอใจครับหมดยกที่ราคาแดงต่อ สิบ ห้าหนึ่ง หลังจากนั้นกรรมการรวบรวมคะแนนครับชูมือให้กับแป้งนกเขากมสิบเอ็ดครับพลิกชนะราคา สิบห้าหนึ่ง นะครับก็ไฮไลท์แต่อย่างใดใครอยากจะดูไฮไลท์นะครับไปดูลิขสิทธิ์แท้ได้ทาง บ็อกกาบู ดอท ที วี และนี่ก็คือทั้งหมดของสัปดาห์นี้ครับสำหรับศึกมวยไทยเจ็ดสีเอาไว้พอกันไม่คลิปหน้าครับอยู่ดีมีแห้งซ้ำบ่ายดีสุขสุขคนฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานแล้วก็กดติดตามครับเจอกันคลิปหน้าครับอยู่ดีมีแห้งซ้ำบ่ายดีครับพี่น้องครับ